Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ท่านคณะกรรมการตัดสินการประกวดโครงงาน คณะครู กศน.อำเภอจอมพระ และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน กระผมนายวัชระ นาคกระแส ในนามของผู้จัดโครงงานนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2/2 การเรียนรู้ที่เกิดจากความสนใจของผู้เรียนเอง ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การให้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ความพร้อม ความสนใจ และศักยภาพของผู้เรียน โดยมีครูเป็นผู้ส่งเสริมและอำนวยความสะดวก สามารถทำได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ที่กำหนดไว้หรือไม่ ดังนั้นเพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการทำโครงงานและเปิดโอกาสให้นักศึกษา กศน. ได้นำเสนอผลงานโครงงานให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจ รวมถึงได้แลกเปลี่ยน 2563 กศน. อำเภอจอมพระขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของนักศึกษา ในการเข้าแข่งขันทักษะวิชาการในด้านต่างๆ 2. เพื่อให้นักศึกษามีส่วนร่วมกิจกรรมกล้าแสดงออกทางความคิด ที่เริ่มสร้างสรรค์และเพิ่มทักษะการแข่งขัน ในการนี้มีนักศึกษากลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมจำนวน 100 คน เข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 17 มีนาคม โครงการครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ณ โอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการในลำดับถัดไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ของนักศึกษา กศน. ทั้งสามท่านนะคะ ท่านคุณครูกันทิชา เอกยิ่ง คณะครู กศน. อำเภอจอมพระและนักศึกษาที่เคารพรักนะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีมากนะคะวันนี้ เพราะว่าที่ยินดีเพราะอะไรคะ เพราะว่าเห็นผลงานนักศึกษานะคะว่าเดิน แต่วันนี้นะคะเป็นผลงานเชิงประจักษ์ว่าการที่เรามาเรียน กศน. เราได้อะไรบ้าง หนึ่งแหละนักศึกษาต้องคิดเป็นใช่ไหมคะ การที่คุณครูให้ทำโครงงานก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระบวนการเรียนการสอนนะคะ ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในรายวิชานะคะ ในรายวิชาโครงงาน ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนนี้ทั้งสาม อาจจะไม่ได้ลงทะเบียนเรียนในวิชานี้ก็จริง แต่ว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้อีกวิธีการหนึ่งที่คุณครูได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษานะคะ ซึ่งดิฉันได้เดินดู ผลงานแล้วก็ขอชื่นชมไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็เพิ่มเติมสมบูรณ์นะคะ ก็หลายโครงงานนะคะ ที่เดินดูก็จะมีโครงงานที่ทั้งสิ่งประดิษฐ์นะคะ ทั้งแบบทดลอง ก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะ บางอย่างก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง แต่ว่าสิ่งประดิษฐ์ บางโครงงานนะคะ ก็อยากจะให้มีชิ้นงานประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าบางโครงงานเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ แต่เรายังไม่เห็นสิ่งประดิษฐ์นะคะ มีแต่เอกสารแล้วก็นิทรรศการนะคะ อันนี้ก็คงจะให้นักศึกษาได้นำไปปรับใช้แล้วก็เพิ่มเติม ก็ชื่นชมนะคะและขวดพลาสติกนะคะที่ดักจับแมลง คุณครูดูแล้วว่า ถามคุณครูนะคะที่เดินชมกับคุณครูเมื่อกี้บอกว่าสามารถดักแมลงได้จริง แต่ว่าเราต้องมีอาหารใช่ไหมคะที่จะไปล่อแมลงนะคะ ถังขยะนะคะจากขวดพลาสติกนะคะ เมื่อกี้เดินดูนะคะ แปลกใจไม่คิดว่าจะเป็นถังขยะนะคะ แต่พอไปดูใกล้ๆอ้าวเป็นถังขยะ เป็นถังขยะที่สวยงามมาก แต่ทำจากพลาสติก แล้วก็หลายๆโครงงานนะคะ ส่วนบางอย่างนะคะ อาหารนะคะผอ.เห็นปูนา ก็เลยว่าสงสัยวันกลางวันนี้จะต้องจองโครงงานการทำน้ำพริกจากปูนานะคะที่สร้างสรรค์อีกอันหนึ่งนะคะที่จะต้อง ไม่ชื่นชมไม่ได้เลยนะคะโครงงานสิ่งประดิษฐ์อะไรนะคะ รถพลังงานจากยางหรือหนังยางนะคะ จากยางนะคะ เมื่อกี้นะคะ วิ่งได้จริงนะคะ ก็ วัยรุ่นตอนนี้ถ้ายังไม่มีครอบครัว แต่โอกาสหน้าถ้ามีครอบครัวมีลูกนะคะ หรือตอนนี้มีหลานๆหรือน้องๆก็ไปสามารถไปประดิษฐ์ให้เราให้วิ่ง บนพื้นใช่ไหมคะไปได้ก็เลยถามว่าถ้าเป็นดินนะเพราะว่าบ้านเราบางทีพื้นที่เราเนาะที่เราอยู่บ้านเราเป็นสภาพที่ดินไม่ต้องมีลาดปูน คุณครูชาก็เอาไปทดลองนะคะ วิ่งได้จริงนะคะ ก็ขอชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็เป็นโครงงานที่ใช้จากวัสดุเหลือใช้ แล้วก็สามารถใช้ได้จริง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะกศนเรานี้เป็นคนที่มีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถ ประดิษฐ์สิ่งของ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หาใช่ไหมคะครูชานะคะ ก็อยากจะให้นักศึกษาไปต่อยอดนะคะ องค์ความรู้ที่ได้ ในวันนี้ แล้วก็คณะกรรมการท่านก็จะมาแนะนำนะคะ ท่านจะมาให้คะแนน แล้วก็แนะนำถ้าโครงงานไหนที่ได้รับรางวัล 1 ถึง 3 ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากนักศึกษาและคุณครูว่าให้ต่อยอดเพื่อที่เราจะส่งทำแล้วก็ทดลองใช้ดูนะคะ อย่างน้อยก็ถ้าอย่างเช่นสิ่งประดิษฐ์นะคะ เราก็ลดรายจ่ายถ้าคุณครูลืมผอ.ลืมดูชื่อ
มีกำจัดขยะมูลฝอยในครัวเรือนหนึ่งถังนู้น
การ ถังกำจัดขยะมูลฝอย
ในครัวเรือน
อันนี้ได้รางวัลที่1ระดับประเทศมาแล้วใช่ไหมคะ
ประเทศไม่ได้ครับได้ระดับภาค
ระดับภาคใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
เนี่ยเป็นผลงานรุ่นพี่เรานะคะ ตั้งเห็นแล้วว่าเป็นตัวอย่างที่เราเคยได้รับรางวัล เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้นักศึกษารุ่นต่อๆไปนะคะ ได้มีแนวคิดแล้วก็ดูตัวอย่างแล้วก็ปรับเข้าไปใช้บางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเขา แต่เราคิดนวัตกรรมที่คุณคณะคุณครู ที่ท่านมาเป็น คณะกรรมการในการตัดสิน แล้วก็จะให้องค์ความรู้กับนักศึกษาเราเพิ่มเติมในวันนี้ คณะครูกศน.อำเภอจอมพระที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นที่ปรึกษาของนักศึกษาที่จัดโครงงานชิ้นงานในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ ถ้าโครงการนี้ไม่มีนักศึกษา โครงการวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ดิฉันก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายไว้ ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงบันดาลให้ท่านทุกท่านที่มาในวันนี้ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ กลับบ้านด้วยสวัสดิภาพค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการประกวดโครงงานนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2/2563 กศน.อำเภอจอมพระ ณ บัดนี้ ขอบคุณมากค่ะ
คุณท่านประธานครับ ตัวแทนท่านคณะกรรมการตัดสินการประกวดโครงงานหนึ่งท่านนะครับ ได้ให้ความรู้ แก่นักศึกษาด้วยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ได้รับเกียรติในการตรวจเป็นกรรมการโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนนักศึกษาที่นั่งอยู่ณตรงนี้นะคะ มีใครรู้เกี่ยวกับความหมายของโครงงานวิทยาศาสตร์บ้างไหมคะ เองนะคะ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ปฏิบัติเองนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเองนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการ สร้าง สิ่งประดิษฐ์หรือการทดลองนะคะ เพื่อที่จะนำมาออกเป็นประโยชน์ต่อสู่ชุมชนนะคะ เราจะเน้นให้ผู้เรียนนะคะ ได้ลงมือปฏิบัติเอง ได้คิดเอง แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะมีคุณครูนะคะ หรือครู
ชื่อกมลกรกองหงนะคะ ศึกษาอยู่มัธยมปลายนะคะ ตำบลบ้านผือค่ะ วันนี้จะมาเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์แบบทดลองนะคะ ซึ่งมีเพื่อนร่วมกลุ่มดังนี้นะคะ นางสาวอรพินสืบเพ็งนะคะ นายประสิทธิ์จอมหงส์นางสวรรค์หวังผลนะคะ แล้วก็นางนิ่มชอบสะอาดค่ะ โครงงานทดลองนะคะก็คือการทำขนมกล้วยน้ำว้านะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ ที่สุกงอมนะคะ แบบห่ามก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นแบบสุกแล้วก็งอมด้วยยิ่งดีค่ะ แล้วก็มีแป้งเค้กมะพร้าวค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาข้อมือนะคะ แล้วก็ชามผสมนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนำกล้วยน้ำว้านะคะ มาปอกเปลือก เสร็จแล้วก็นะคะในชามนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญไม่ได้ ส่วนผสมทุกอย่างนี่คือต้องฟูต้องขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำขั้นตอนนี้ไม่ดีปุ๊บขนมคุณจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็แป้งจะด้านด้วย นมสดนี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีผลต่อขนมนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ตรงนี้ หลังจากส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วตีจนแบบว่านวลเข้ากันแล้วนะคะ ทยอยใส่แป้งนะคะ จุดนี้ก็สำคัญนะคะ เป็นตัวแปรด้วย อย่าใส่แป้งลงไปทีเดียวพร้อมกันเด็ดขาดนะคะ ต้องทยอยใส่ อย่างน้อยๆก็คือ2ครั้งหรือ3ครั้งนะคะ และ ขั้นต้อง กวนนะคะ ผสมให้เข้ากัน และกวนแป้งไปในทิศทางเดียวกันค่ะ อย่ากวนกลับไปกลับมานะคะ เพราะว่า ตรงนี้มันจะทำให้เนื้อแป้งแน่นค่ะ เวลาทานแล้วไม่อร่อยก่อนที่เราจะวางพิมพ์ขนมลงไปนะคะ ที่เราหยอดเสร็จแล้วเนาะ เราต้องเช็ดฝาซึ้งให้แห้งก่อน ห้ามไม่มีน้ำเกาะเด็ดขาดค่ะ ให้ขนมยุบตัวแล้วก็ดูไม่สวยค่ะ หลังจากเราใส่ขนมลงไปนะคะ ปิดฝาไว้สักประมาณ5นาทีค่ะ
ต้นทุนการผลิตแล้วก็ กำไรอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะ
ถ้าจะต่อยอดในการ
อันนี้คือทำเป็นอาชีพเสริมแล้วค่ะ
ถ้าจะต่อยอดในการทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เนาะ
ค่ะ
เราได้มีการคิดต้นทุนการผลิตแล้วก็ขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็มีค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นบาทต่อเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
ในเรื่องของ Amazing Banana นะคะ ก็คือ ในการ ปัญหาที่เราพบทำไมเราถึงคิดที่จะนำกล้วยน้ำว้า มาทำ เป็น ในเล่มโครงงานมันเป็นในเรื่องของการศึกษาการฉาบ แต่ในเรื่องของการนำเสนอเราเป็นในเรื่องของการ
ไม่ใช่เล่มนั้นค่ะ เล่มคือมันทำง่ายอะค่ะหนึ่งวัสดุอุปกรณ์ก็หาง่ายเนาะแล้วก็วัตถุดิบก็หาง่ายค่ะ ซึ่งใครก็ทำได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะไม่ต้องมาทอดมาอะไรอะค่ะ ก็คือเป็นทั้งยาและอาหารนะคะตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราเอามาทำเป็นขนมอะหนูคิดว่าเด็กอะเขาก็จะได้ทานด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กบางคนเขาก็ไม่ชอบกินกล้วยอย่างเดียวอะค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรามาทำตรงเนี้ยมันก็โอเค แต่ว่าสำหรับพิมพ์อะเราอาจจะต่อยอดทำเป็นรูปการ์ตูนพิมพ์การ์ตูนพิมพ์ดอกไม้ได้ ตรงนี้ก็ทำได้ค่ะ หรือจะทำเป็นเค้กแบบที่เขาขายแบบเค้กวันเกิดก็ได้ เราสามารถ ทำวิปปิ้งครีมอะค่ะ แล้วก็
ใช้เป็นกล้วยอย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
เป็นกล้วยหอมค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นกล้วยไข่จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่ากล้วยหอมคือต้นทุนสูงค่ะ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าคือบางบ้านอ่ะเขามีสวนกล้วยแล้วเขาทานไม่ทันบางทีเขาให้ฟรีมา เราก็ลดต้นทุนตรงนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการทำโครงงานนะครับ ซึ่งกระบวนการทำโครงงานเนี่ยเราจะต้องคิดค้นนวัตกรรมหรือว่าการเอาสิ่งที่มันมีอยู่ไปต่อยอดให้มันดีมากขึ้น ซึ่งผมก็อยากจะสอบถามตรงนี้ว่าในการทำเค้กคัพเค้กกล้วยตรงนี้นะครับ เรามีการคิดสูตรหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่มันต่างจากสูตรทั่วๆไปที่เราเคยพบเห็นเยอะแยะอยู่แล้วตรงไหนบ้างครับ
ละเอียดปานกลางละเอียดมาก อันไหนแป้งมันจะนุ่มฟูกว่ากัน ใส่กล้วยมาก หรือว่าแป้งมากกว่ากัน อันไหนจะอร่อยกว่า หรือว่าต้นทุนตัวไหนที่เราจะลดเพิ่มได้ตรงนี้ค่ะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยเราก็มาลองทำของดูน่ารักน่ารักแล้วก็มีให้เลือก จะซื้อไปไหว้ค่ะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆขนมถ้วยฟูไงคะความหมายก็โอเคค่ะ ก็ถูกกว่าด้วยค่ะ อร่อยกว่าด้วยค่ะ
เป็นนักศึกษาชั้นม.ปลายนะครับ มาจากตำบลผือครับผม สมาชิกนะครับก็จะมีตัวผมแล้วก็ นางสาวชนิชามั่งบูรณ์นะครับ ครับ ชื่อโครงงานนะครับ โครงงานสิ่งประดิษฐ์จาก วัสดุเหลือใช้นะครับผม ครับวิธีการทำนะครับผม ก็วัสดุอุปกรณ์ครับผมขออภัยครับ วัสดุอุปกรณ์จะมีแผ่นซีดีนะครับ แล้วก็ไม้ตะเกียบครับผมหลอดดูดน้ำฝา น้ำอัดลมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับยางยืดครับผม ขั้นแรกให้เรานำฝาขวดน้ำนะครับ มาเจาะรู ทั้งให้ครบนะครับ ต่อไปแล้วก็นำ ทำ ใช้ตะเกียบ2อันประกบกันเป็นรูปสามเหลี่ยม และ อีก2อันเป็น เพลารถนะครับ ซึ่งด้านหลังจะทำเป็นแบบ ใช้ยางมัดตรงกลางแล้วก็ ยึดกับ ใช้หลอดเป็นตัวยึดครับ วิธีการเล่นนะครับ คือ เราจะ มีส่วนตรงหมุนนะครับ ให้จับตัวรถแล้วก็หมุนไปด้านหลังมันก็จะเดินไปหน้านะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปด้านหน้ามันก็จะถอยหลังนะครับผม นี่ครับ การสาธิตนะครับ ถ้าหมุนนานยืดได้ไกลเท่าไหร่มันก็จะเดินไกลครับผม ช่วยลดรายจ่ายภายในบ้านแล้วก็ช่วยลดขยะด้วยครับ ครับผม
ค่ะจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับรถพลังงานใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้ค่ะคุณครูก็ได้เคยทำมาแล้วเหมือนกันนะคะทีนี้ก็จะสอบถาม ถ้าเกิดว่าเราจะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับตัวรถอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอาจจะเอาไปต่อยอดเนี่ยต่อยอดสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นนำมาขายอย่างเงี้ย นักศึกษาคิดว่าควรที่จะต้องต่อยอดในเรื่องของอะไร
นะครับ ถ้าแบบ ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับรูปร่างของรถนะครับ อันนี้เป็นไม้ตะเกียบใช่ไหมครับ ถ้าจะทำเป็นอย่างอื่นคือเป็น แบบกระดาษแข็งเป็นทำเป็นรูปร่างแล้วก็เป็นขวดน้ำครับผม
ขวดน้ำมาให้ดูด้วยไหมคะ
อันนี้ขออภัยครับทำไม่ทัน
คุณครูก็สอน STEM มาด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องของการใช้ STEM ส่วนใหญ่ เราใช้กระบวนการS ก็คือวิทยาศาสตร์เนาะ
ครับผม
เราใช้ในเรื่องของอะไรเอ่ย S
การเจาะรูแบบอันนี้ด้วยมั้งครับ
อ๋อโอเคนี่นะคะ Engineering ก็คือเป็นกระบวนของการออกแบบนะคะ
ครับผม
มีการวาดรูปเนาะ M ก็คือ Math มีการวัดการนับการเปรียบเทียบรูปเลขาคณิตทีนี้ ครูจะถาม STEM จริงๆใช่ไหมคะ ใช้จริงๆนะ
ครับผม ครับผม
ร่างแบบนี้ได้ลองทำแบบอื่นก่อนไหมครับ ถึงสรุปแล้วว่าแบบนี้มันสามารถวิ่งได้
น่าอร่อยมาก
ลองข้างหน้า
เอาทำไมวันนี้อร่อยวันนั้นไม่อร่อย
ข้างครับ
ไหน ไหนลองกินดูครับลองกินดูสิครับชิมดูครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เชิญครับ
โอ้เป็นยังไงครับสุดยอดเขาเรียกว่าขนมอะไรครับ เค้ก เค้กกล้วยหอม เป็นยังไงอ๋ออร่อยครับ ครับ
ใช้
วนหนึ่งให้ถูก
อุปกรณ์ใช้อะไรบ้างมะพร้าว
ใช้วัสดุจากธรรมชาติ
สายไฟหลอดไฟ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ มีปฏิ
แล้วสู้ของผมไม่ได้
สอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ ขุดทำหนองน้ำนั้นให้นำมาทำโคกบนโคกปลูก
วิทยาศาสตร์นะคะ และก็สวัสดีเพื่อนๆและเพื่อนๆไปดูหนังหน้าตัวเองเลยนะคะ เพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านค่ะกศน.ตำบลเป็นสุขนะคะ จะมานำเสนอโครงการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับศาสตร์ค่ะ ซึ่งคณะจัดทำทั้งหมดมีอยู่ 5 ท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณสุทัศน์ปานทองค่ะ ท่านที่ 4 นายวรวิทย์สุขแสวงค่ะ และตัวดิฉันนางนิตยาบรรลือทรัพย์ค่ะ ครูผู้สอนคุณครูพนาวันขีนานาและคุณครูพิมลชูสกุลค่ะ ทุกวันนี้ทุกหลังคาเรือนเราจะมีพืชผักสวนครัวนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าทำไมผู้สูงอายุที่คนสมัยโบราณนะคะ
ขยะรีไซเคิล มาทำเป็นถังขยะนะคะ
สุดนั่นเองครับผมซึ่งถ้าในลักษณะที่เราใช้ในระยะเวลายาวๆเนี่ยซึ่งมันก็เขาเรียกว่าแก้ปัญหาได้ไม่ยากเลยก็ตรงแค่ว่าเราสามารถที่จะนำผ้าไปซักได้หรือว่าซื้อใหม่ก็ได้ครับเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะถูกมากๆนะครับเป็นกระดาษทรายที่ ได้แล้วนะครับทำให้เขาเรียกว่าการใช้งานของมันเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำมากครับผม ซึ่งประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับของสำหรับตัวของ เครื่อง กรองอากาศในครัวเรือนนะครับ ก็คือเราก็วิธีการทำที่ง่ายมากๆนะครับผมสามารถเอาพัดลมจากที่บ้านเนี่ยหรือว่าพัดลมตัวเก่าที่เราไม่ได้ใช้เอาไว้นะฮะสามารถเอาตัวนี้มาประกอบกับใช้